ชีวิตติดวิบากกรรม เรื่องการเงินมีปัญหา แก้กรรมอย่างไรล่ะให้มันหลุดพ้น ชีวิตของเรานั้นเกิดมา บุญวาสนาไม่เท่ากัน บางคนรวย บางคนจน บางคนทำอะไรก็ราบรื่น แต่บางคนทำอะไรก็ติดติดขัดขัดมีปัญหา ทั้งทั้งที่คิดว่าตัวเองนั้นทำดีที่สุดแล้ว ดวงตกเรื่องการเงินมีปัญหา ชีวิตเริ่มจะดี แต่ก็มีเหตุให้แย่ลงทุกที เป็นแบบนี้บ่อยครั้ง ทุกคนคงจะเจอกันมาบ้าง กรรมที่ต้องประสบกับปัญหาเรื่องการเงิน อาจจะเป็นเรื่องการหยิบยืมเงินคนอื่น คุณเคยหยิบยืมเงินคนอื่นไหม เคยหลอกลวงเงินคนอื่นมาหรือเปล่า ทั้งในชาตินี้และชาติที่แล้ว ทั้งอาจจะจำได้และอาจจะจำไม่ได้ หรือมีกลไกวางแผน อยากได้ของคนอื่น ทั้งในอดีตและปัจจุบัน รู้หรือไม่ว่า กรรมยังติดตามจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ชีวิตติดวิบากกรรม ทำให้การเงินของคุณติดติดขัดขัด จะราบรื่นก็มีอุปสรรค กำลังจะรุ่งก็มีอุปสรรค ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม มันก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอด ขั้นตอนของการหลุดพ้นจากกรรม สิ่งที่ต้องทำก็คือ การแผ่เมตตาให้กับตัวเอง ทำทุกวัน ทำทุกครั้ง และแผ่เมตตาให้กับคนที่เราเคยกระทำ และแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่กุศล ทำบุญ และขออโหสิกรรมจากพวกเขา มีปัญหาเรื่องการเงิน ชีวิตเกี่ยวข้องกับการเงิน มีปัญหาหลายคนดวงตก วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีแก้ดวงแบบง่าย แต่เห็นผล หลายคนน่าจะเคยเป็น หรือกำลังประสบพบเจอ กำลังเก็บเงิน หวังมีเงินก้อน แต่พอเก็บได้สักระยะ ก็มีเหตุให้ต้องใช้เงินนั้นออกไป ไม่ได้เอาเงินที่เก็บไว้ ไปทำอย่างที่ใจหวัง ต้องจ่ายตลอด ไม่มีเงินเก็บ หรือพอจะเก็บอีก ก็มีเรื่องต้องให้จ่าย นั่นแหละ เราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไรกันบ้าง และจะมีวิธีแก้กรรมอย่างไร กรรมมาจาก ส่วนใหญ่แล้วเรานั้นเอาเงินของคนอื่นมาจากอดีตไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนๆที่ผ่านมา หรือเอาเงินทองของคนอื่นที่เก็บไว้ได้ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ใช่ของตัวเอง แต่ก็ทำเลยตามเลย หรือหยิบยืมเงินคนอื่นแต่ไม่เคยคืน หรือหลอกลวงคดโกงหาวิธีหลอกลวงเอาเงินเขามาเป็นของตัวเอง อย่างนี้คือเศษกรรม เรื่องของเงินของทอง มีเท่าไร ก็จะหมดไป เพราะฉะนั้น ติดเล็กติดน้อยก็ว่าไป มันส่งผลทำให้พอมีเงินคุณจะไม่สามารถเก็บเงินได้เลย และที่สำคัญอาจจะเป็นการโกงคนในอดีตชาติ มีการหลอกลวงคนอื่น ด้านการเงินมาก่อน หลอกลวงชีวิตคน คิดดอกเบี้ยมหาโหด หรือยุยงให้คนอื่นเสียเงินเพื่อวางแผน จะเอาทรัพย์สมบัติของเขา เรียกว่าใช้ชีวิตหลอกลวง ทำให้ส่งผลในเรื่องการเงินของชาตินี้ และกรรมที่เกี่ยวกับพ่อแม่ ถ้าคุณเคยขโมยเงินของพ่อแม่ หรือโกหกว่าจะเอาไปใช้ในเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ก็เอาไปทำอย่างอื่นและที่สำคัญทำสิ่งไม่เป็นมงคล แต่คุณเอามาเที่ยวเล่น มากิน จะส่งผลอย่างแน่นอน สำหรับวิธีแก้กรรมก็ลองทำดูนะครับเผื่อว่ามันจะได้ผล วิธีแก้กรรมแบบง่ายๆ หนึ่ง ให้เรานั้นหมั่นบริจาคทานทุกๆวัน ของท่าน จะเป็นการช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ ตามศรัทธา แต่ขอให้ทำในสัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์หนึ่งนั้น ขอให้ทำอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สอง พยายามอุทิศบุญกุศล ให้กับคนที่ล่วงลับ ที่ล่วงเกินมาในอดีตชาติและปัจจุบันชาติทั้งจำได้และจำไม่ได้ ทั้งรู้และไม่รู้ทั้งนึกได้ ว่ามีกรรมกับพ่อแม่ ถ้าท่านนั้นยังอยู่ ให้ไปขอขมาท่าน แต่ถ้าท่านไม่อยู่ให้ถวายสังฆทานและกรวดน้ำไปให้ และขออโหสิกรรมให้แก่ปัญหาเรื่องเงิน เรื่องทองของคุณจะดีขึ้น สาม แล้วถ้าเป็นสิ่งของของเพื่อน เราอาจจะเคยหยิบยืมเขามา แล้วไม่คืนเขา หรือเก็บของเขาได้ เรารู้ว่าเป็นของใคร แต่เราไม่คืน เราอาจจะไม่กล้าพูด ไม่เป็นไร ให้ไปซื้อของเกี่ยวกับการทำบุญ อาจจะเป็นธูปเทียนพรรษา หรือจะเป็นอาหารผลไม้ต่างๆ ที่จะไปบริจาคตามสถานที่ต่างๆ มอบให้แก่เขา แล้วให้เขาเอาสิ่งของเหล่านี้ไปทำบุญ ตรงนี้จะแก้ดวงชะตาได้ดี และอย่าลืมพยายามทำบุญตักบาตรทุกเช้า หรือถ้าไม่ได้ทำก็ทำในวันพระวันโกน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลครั้งนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร หนึ่ง แผ่เมตตาและขออโหสิกรรมให้กับตัวคุณก่อน ถ้ารู้ว่าคุณเคยกระทำผิด สอง แผ่เมตตา แผ่ส่วนกุศลให้กับคนที่คุณเคยล่วงเกิน คนที่คุณกระทำทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ สาม แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตา แผ่ความรู้สึกดีงาม แผ่ความรู้สึก ขอบใจ ขอบคุณออกไป เมื่อทำอย่างนี้แล้ว ดวงชะตา เรื่องการเงินที่ตกอยู่ในขณะนี้ก็จะดีขึ้น รู้แล้วก็อย่าปล่อยให้ชีวิตลำบาก ติดวิบากกรรม ติดติดขัดขัด จะทำอะไรก็ไม่เจริญ รุ่งเรือง รีบแก้ซะ ชีวิตนี้จะได้ดีขึ้น และกรรมพวกนั้นก็จะได้ไม่มาขัดขวางโชคลาภของเราอีก ลองทำตามที่ทางเราแนะนำ แล้วใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า แล้วชีวิตจะไหลลื่น การเงินจะปังขึ้นแน่นอน นี่ก็คือวิธีแก้กรรม เรื่องการเงินติดติดขัดขัด ทุกสิ่งทุกอย่าง ต่างก็มีอุปสรรคในชีวิต แต่อุปสรรคของแต่ละคนนั้นมันจะมากหรือน้อย มันต่างกันอยู่ที่การทำบุญ และการทำกรรมตั้งแต่อดีตชาติและชาติปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างล้วนมีทางแก้ ถ้ารู้แบบนี้แล้ว เราก็ต้องรีบลงมือทำ หากเราไม่ลงมือทำ ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิม มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะดีหรือไม่ดี ถ้าเรานั้นไม่ลงมือทำ